บทที่110ยินยอม ไม่ว่าข้อเสนอของท่านเย่คืออะไร ในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าตระกูลเสวี่ยอ ต้องไม่มีคำว่าเกินความสามารถ ผู้เฒ่านามเสวี่ยอตงเจียนอกล่าวขึ้นคัดค้านคำพูดของเสวี่ยอเฉิงกุย เย่เย่ยังคงฟังพวกเขาโต้แย้งกันโดยไม่ได้พูดอะไรให้มากความ นอกจากตงเจียนอแล้วผู้เฒ่าคนอื่นๆต่างเห็นด้วยกับเขาเช่นเดียวกัน เสวี่ยอเฉิงกุยขมวดคิ้วด้วยความตึงเครียด และหันหน้าไปหาเย่เย่เพื่อรับฟังข้อเสนอจากปากของเขาเอง ข้ามาที่นี่เพราะเสวี่ยออยู่ เย่เย่พูดข้อเสนอของเขาอย่างสั้นๆต่อหน้าผู้คนตระกูลเสวี่ยอ เสวี่ยอเฉิงกุยได้ยินดังนั้นคิ้วของเขาก็กระตุก และกัดฟันด้วยความโกรธก่อนที่จะกล่าวกับเย่เย่ไปตามตรง ท่านเย่หากนางไม่ได้ประสงค์เช่นนั้นล่ะ ท่านจะทำอย่างไร อีกอย่างข้าได้ห้ามให้นางมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจอีกซึ่งก็เพื่อตัวของนางเอง ได้โปรดเอาชีวิตข้าไปแทนนางเถอะ ในฐานะพ่อเสวี่ยอเฉิงกุยพร้อมที่จะตายเพื่อปกป้องลูกสาวเพียงคนเดียวของตน และจะไม่คิดเสียใจภายหลัง อย่างไรก็ตามสมาชิกตระกูลเสวี่ยอคนอื่นๆไม่ได้เห็นด้วยกับเขาเลยแม้แต่น้อย หากเสวี่ยออยู่เพียงคนเดียวสามารถแลกชีวิตของคนทั้งตระกูลได้นั้นสำหรับพวกเขาถือว่าเป็นข้อเสนอที่คุ้มค่าเลยทีเดียว เท่าตงเจียนอจึงลุกขึ้นพูดอีกครั้ง ท่านเฉิงกุยในฐานะผู้นำตระกูลท่านต้องรู้จักมองภาพรวมเสียบ้าง ในเมื่อท่านเย่เสนอดังนั้นแล้วจะลบล้างความผิดทั้งหมดได้ มันก็คุ้มค่า หุบปาก เสวี่ยอตงเจียนอพูดยังไม่ทันจบประโยค เสวี่ยอเฉิงกุยผู้เป็นพ่อแท้ๆของเสวี่ยออยู่ทนฟังคำพูดของเขาไม่ไหวอีกต่อไป เขาจึงลุกขึ้นชี้หน้าด่าชายแก่ เสวี่ยอหออยู่มีความดีความชอบกับตระกูลของเราเป็นอย่างมาก แต่ท่าน นอกจากจะคัดค้านความเห็นของเสวี่ยออยู่มาโดยตลอด ข้ายังไม่เคยเห็นท่านทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง ที่หอการค้าตงหยวนของพวกเราต้องมาล้มละลายก็เพราะคนเช่นท่าน ท่านไม่ละอายแก่ใจเลยบ้างหรืออย่างไร แม้ว่าเหล่าบรรดาผู้เฒ่าจะถูกเจ้าตระกูลตำหนิ แต่พวกเขาที่ตั้งคำถามถึงความสามารถของเสวี่ยอเฉิงกุยมาโดยตลอดก็ทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อน แน่นอนว่าทองแท้ฉันใดย่อมไม่แพ้ไฟฉันนั้นนอกจากนี้พวกเขายังโต้เถียงกลับอีกด้วย ท่านเฉิงกุยเหตุใดท่านจึงรื้อฟื้นอดีตที่แก้ไขไม่ได้กันล่ะ ในเมื่อทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้คือส่งตัวเสวี่ยออยู่ให้ท่านเย่ แม้ว่านางจะมีความดีความชอบจากการควบคุมดูแลหอการค้า แต่ในเมื่อหอการค้าปิดกิจการไปแล้วนางจะมีประโยชน์อันใดอีกล่ะ ใช่แล้วข้าเห็นด้วย สตรีคนเดียวช่วยชีวิตคนทั้งตระกูล คุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้ม นางต้องเป็นที่โปรดปรานของท่านเย่เป็นแน่ เมื่อตงเจียนอพูดจบเหล่าผู้เฒ่าผู้แก่ต่างเห็นด้วยกับเขาอย่างเป็นเสียงเดียวกัน ในสายตาของพวกเขาแล้วเสวี่ยออยู่ในตอนนี้มีค่าไม่ต่างอะไรจากนางบำเรอ ขัดดอกเลยแม้แต่น้อย พวกเจ้าจะมากไปแล้วนะ เมื่อเห็นเหล่าผู้บริหารประจำตระกูลตัดสินใจแบบนั้น ชายผู้พ่อจึงโกรธจัดในทันทีใบหน้าของเขาแดงก่ำมือของเขากำแน่นและสั่นไหว พอได้แล้ว ข้ายังไม่ได้พูดเลยสักคำว่าจะเอาเสวี่ยออยู่ไปทำอะไร พวกท่านเลิกคิดแทนข้าได้แล้ว หลังจากที่เห็นพวกเขาทะเลาะอยู่นาน เย่เย่ก็เริ่มหงุดหงิดและแสดงสีหน้ารังเกียจพวกผู้เฒ่าที่เอาแต่จะใช้ผู้หญิงเป็นเครื่องมือ ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าที่เสวี่ยออยู่ถอนหุ้นออกเป็นเพราะมีผู้คนเหล่านี้คอยบงการอยู่เบื้องหลัง ไม่ได้เป็นเพราะมารยาของนางแต่อย่างใด ข้าจะพานางไปเพราะต้องการให้นางรับหน้าที่ผู้จัดการหอการค้าของข้า ไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงแต่อย่างใด หากนางไม่ประสงค์ที่จะไปข้าก็จะไม่บังคับนาง เมื่อเย่เย่พูดจบเหล่าผู้คนในตระกูลเสวี่ยอต่างมองหน้ากันไปมาอย่างงุนงง ท่านเย่ท่านพูดจริงหรือ เสวี่ยอเฉิงกุยถามเย่เย่ด้วยน้ำเสียงที่ไม่มั่นคง เขายังคงเคลือบแคลงใจในตัวของเย่เย่อยู่ไม่น้อย ใช่แล้วข้าจะโกหกท่านไปทำไมกัน เย่เย่ตอบกลับด้วยสีหน้าเรียบเฉย ถ้าเช่นนั้นข้าขอรับข้อเสนอของท่านด้วยความเต็มใจ เสวี่ยออยู่ของข้านั่นนะเป็นเด็กที่สนใจเรื่องการทำมาค้าขายมาตั้งแต่เล็กๆเลย อีกทั้งนางยังเคารพเลื่อมใสในตัวท่านเย่อีกด้วย ข้ามั่นใจว่านางจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ชายผู้พ่อเมื่อได้ยินคำยืนยันจากปากเย่เย่ก็รู้สึกโล่งอก เขารีบตอบรับข้อเสนอของเย่เย่และส่งคนให้ไปตามตัวเสวี่ยออยู่มาที่ห้องโถงในทันที เสวี่ยออยู่ที่เพิ่งได้รับคำสั่งให้หลบซ่อน และมีคำสั่งใหม่ให้นางไปที่ห้องโถง นางจึงเต็มไปด้วยความสับสนก่อนแต่งตัวและรีบเดินออกไปพบพ่อของนาง เมื่อนางมาถึงห้องโถงนางก็บังเอิญสบตากับเย่เย่ชั่วขณะ เสวี่ยออยู่ที่ยังคงรู้สึกผิดจึงเบือนหน้าหนี เย่เย่และรู้สึกอึดอัดเมื่อต้องพบหน้าเขา ชายผู้เป็นพ่ออธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้นางฟังและกะพริบตาส่งสัญญาณให้นางรับข้อเสนอของเย่เย่ ผู้จัดการหอการค้าอยู่เย่ข้าเนี่ยนะ นางตกใจกับข้อเสนอดังกล่าวจึงเผลอพูดออกมาเสียงดัง ก่อนที่จะเอามือป้องปากอย่างลืมตัว ใช่แล้วหากแม่นางไม่รังเกียจละก็หอการค้าอยู่เย่ยินดีต้อนรับ เย่เย่ตอบกลับไปด้วยรอยยิ้มเมื่อเห็นเสวี่ยออยู่แสดงท่าทีที่สมกับเป็นนางออกมา เสวี่ยออยู่ได้ยินดังนั้นนางก็เริ่มกัดริมฝีปากของตัวเอง น้ำตาเริ่มไหลออกมาด้วยความปลื้มปริ่มจนเกิดเสียงแหมะลงบนพื้น นางครุ่นคิดอยู่สักพักราวกับถูกผู้ชายมาสารภาพรัก ก่อนที่นางจะตอบตกลงด้วยรอยยิ้มทั้งน้ำตาของนาง ถ้าท่านเย่ต้องการเช่นนั้นละก็ตกลงเจ้าค่ะ หลังจากที่ตระกูลของนางผิดคำสัญญาที่ให้ไว้กับเขา นางก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มีโอกาสพบเย่เย่อีกเป็นครั้งที่สอง แต่ตอนนี้เย่เย่ไม่เพียงมาหานางด้วยตัวเอง เขายังชักชวนนางไปที่หอการค้าอยู่เย่อีกด้วยทันทีที่เสวี่ยออยู่ตอบตกลงชายผู้เป็นพ่อก็ได้ขออนุญาตเย่เย่เพื่อพูดบางสิ่งกับนาง ท่านเย่ข้าขออนุญาตพูดอะไรกับลูกสาวที่น่ารักของข้าสักหน่อย ข้าขอส่งมอบตำแหน่งผู้นำตระกูลเสวี่ยอให้ลูกสาวของข้า เสวี่ยออยู่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และตระกูลเสวี่ยอจะขอเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของหอการค้าอยู่เย่ หากมีผู้ใดขัดคำสั่งมันผู้นั้นหามิใช่คนของตระกูลเสวี่ยออีกต่อไป ท่านเสวี่ยออยู่จงเจริญ หอการค้าอยู่เย่จงเจริญ ไม่ว่าเหล่าสมาชิกหรือผู้เฒ่าประจำตระกูลจะเห็นด้วยหรือไม่ คำสั่งของผู้นำตระกูลก็ถือเป็นอันขาด พวกเขาจึงคุกเข่าลงต่อหน้าเสวี่ยออยู่และเย่เย่ก่อนจะกล่าวคำสรรเสริญอย่างพร้อมเพรียงกัน ลุกขึ้นเถิดตราบใดที่พวกท่านเชื่อฟังคำสั่งของข้าและไม่ฝ่าฝืนกฎใดๆข้าขอสัญญาด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของหอการค้าอยู่เย่ว่าข้าจะปกป้องตระกูลเสวี่ยอของพวกท่านด้วยชีวิต เขาพูดพลางมองไปที่ผู้คนที่คุกเข่าทำความเคารพเขาด้วยความปีติยินดี เมื่อเสร็จสิ้นพิธีเขาจึงเดินทางกลับหอการค้าอยู่เย่พร้อมกับสมาชิกใหม่ในทันที เมื่อเย่เย่กลับมาถึงหอการค้าเขาไม่รอช้ากลับไปที่ห้องส่วนตัวของเขาที่ชั้น7เพื่อฝึกฝนยกระดับวรยุทธ์ของเขาในทันที2 วันให้หลังวรยุทธ์ของเขายังคงไม่คืบหน้าสักเท่าไหร่ แต่การควบคุมลมปราณของเขากลับดีขึ้นอย่างเป็นลำดับ ทันทีที่เขาจะเริ่มการฝึกกระบวนท่าสลาตันฟ้าคำรามก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อกเข้ามา รายงานท่านเย่ชายนามเหยียนลี่หยางขอเข้าพบท่านขอรับ เมื่อเย่เย่ได้ยินชื่อนี้เขาก็นึกขึ้นได้ในทันที และรีบบอกให้ลูกจ้างพาเขาเข้ามาพบ บทที่ 111 ทูตสวรรค์ เหยียนลี่หยางเปิดประตูและเดินเข้ามาในห้องส่วนตัวของเย่เย่ที่ตั้งอยู่ที่ชั้น 7อย่างช้าๆก่อนที่เขาจะพูดขึ้น ท่านเย่ท่านปลอดภัยดีใช่ไหมขอรับ ชายหนุ่มวัยกลางคนที่เคยได้รับการช่วยเหลือจากเย่เย่ยังคงสุภาพนอบน้อมต่อผู้มีพระคุณของเขา แต่เย่เย่นั้นกลับรู้สึกผิดที่ไม่ได้ตอบรับคำเชิญของชายหนุ่มเมื่อครั้งก่อน ข้าต้องขออภัยด้วยจริงๆที่ข้าไม่สามารถไปตามที่เจ้านัดหมายไว้ได้ เย่เย่กล่าวกับชายวัยกลางคนอย่างรู้สึกผิด มิได้มิได้ข้าทราบดีว่าท่านกำลังยุ่งกับการวางแผนรับมือตระกูลมู่หลงอยู่ หนุ่มใหญ่กล่าวด้วยรอยยิ้มเขาไม่ได้ถือสาเอาความเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่อย่างใด เชิญนั่งก่อนท่านลี่หยางไม่ทราบว่าท่านมีธุระอันใดกับข้าหรือ เย่เย่กล่าวเชิญแขกของเขานั่งลงพร้อมรินชาร้อนๆลงในแก้วของแขกก่อนที่จะรินให้ตนและถามถึงความตั้งใจของแขกหนุ่มอย่างตรงไปตรงมา แม้ว่าในสายตาของเย่เย่เหยียนลี่หยางผู้นี้จะดูพิเศษกว่าคนทั่วๆไป แต่เขาก็ไม่อยากผลาญเวลาอันมีค่าของเขามากนัก เย่เย่จึงไม่อ้อมค้อมและพูดเข้าประเด็นในทันที หลังจากที่ลี่หยางจิบชาเบาๆและวางแก้วลง เขาจึงถามเย่เย่ขึ้นว่า ไม่ทราบว่าท่านคิดอย่างไรกับสถานการณ์ปัจจุบันของแผ่นดินฉางหลางบ้าง เย่เย่ที่ดูเหมือนจะไม่เข้าใจคำถามของชายกลางคน เขาจึงขมวดคิ้วก่อนถามกลับไป ที่ว่ามาท่านหมายความว่าอย่างไรหรือ เช่นนั้นข้าจะอธิบายให้ท่านเข้าใจง่ายใจง่ายก็แล้วกัน ในโลกที่สับสนวุ่นวายเช่นทุกวันนี้ ท่านไม่คิดจะใช้โอกาสนี้เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ท่านเป็นอยู่บ้างหรือ แขนทั้งสองข้างของเหยียนลี่หยางเท้าโต๊ะ มือสองข้างของเขาประสานกันอยู่ใต้คาง และถามเย่เย่พลางชายตามองเขาอย่างไร้ความยำเกรง เมื่อเย่เย่ได้ยินดังนั้นเขาก็ไม่ลังเลที่ยกมือขึ้นโบกไปมา และพูดปฏิเสธหนุ่มใหญ่ในทันที ข้าเกรงว่าจะทำให้ท่านผิดหวังเสียแล้ว หากท่านมาเพื่อชวนข้าไปกระทำการใหญ่ละก็ เชิญกลับไปเถอะ หลังจากที่หอการค้าอยู่เย่ของเขาได้ขึ้นมาเป็นขั้วอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดในหลิงเฉิง และได้มั่นสาวงามอย่างเซียวหยู ชีวิตนี้เขาก็ไม่ต้องการสิ่งใดอีก ดังนั้นความคิดที่จะยึดครองอำนาจหรือแม้กระทั่งล่าอาณานิคมจึงไม่มีอยู่ในหัวของเขาเลยแม้แต่น้อย ชายกลางคนเห็นความมุ่งมั่นในดวงตาของเย่เย่ แทนที่เขาจะผิดหวังที่ถูกปฏิเสธ เขากลับหัวเราะออกมาเสียงดัง ฮ่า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 ข้าไม่คิดว่าท่านจะปฏิเสธข้าอย่างง่ายดายถึงเพียงนี้ ข้าทราบดีว่าท่านเป็นคนตรงไปตรงมา และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล แต่ข้าอดขำไม่ได้ที่ผู้ยิ่งใหญ่เช่นท่านกลับโหยหาชีวิตที่สงบสุขในกาลียุคเช่นนี้ ก่อนที่หนุ่มใหญ่เข้าพบเย่เย่เขาก็ได้ศึกษาประวัติของเย่เย่มาบ้างแล้วนอกจากนี้เขายังค้นพบความลับที่ไม่มีใครล่วงรู้ของประธานหอการค้าผู้นี้ จุดประสงค์ที่แท้จริงของเขานอกจากเพื่อยืนยันการคาดเดาแล้วยังต้องการซักไซ้ข้อมูลจากปากของเย่เย่อีกด้วยแต่ผลลัพธ์กลับตรงกันข้ามกับที่เขาคาดไว้ ท่านอย่าได้เข้าใจข้าผิดไปสิข้าไม่ได้มาเพื่อชักชวนท่านไปทำอะไรเช่นนั้นสักหน่อย เพียงแต่ต้องการแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดของท่านที่มีต่อสถานการณ์ปัจจุบันเท่านั้นเอง เหยียนลี่หยางอธิบายก่อนที่เขาจะลุกขึ้นและพูดเสริมขึ้นอีกว่า เมื่อ10 ปีก่อนแผ่นดินฉางหลางที่กำลังร่มเย็นเป็นสุขและเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดอยู่นั้นเอง ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อราชวงศ์ฉางหลางถืออำนาจมากเกินกว่าที่ทันสวรรค์จะควบคุมได้ พวกเขาจึงยุเจ้าชายของราชวงศ์ให้ก่อสงครามจนลุกลามไปทั่วแผ่นดิน ไม่เพียงแผ่นดินฉางหลางเท่านั้น แต่ทันสวรรค์นั้นเป็นชนวนสงครามที่เกิดขึ้นทั่วทั้งโลก เมื่อใดก็ตามที่อำนาจตกอยู่ในมือผู้ใดผู้หนึ่งมากเกินไปจนส่งผลกระทบกับพวกเขา พวกเขาจะยุยงปลุกปั่นขั้วอำนาจอื่นๆ โดยรอบให้ก่อสงคราม หรือแม้กระทั่งบ่อนทำลายจากภายใน ผู้บริสุทธิ์มากมายต้องล้มตายจากการกระทำอันชั่วร้ายของพวกเขา หลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดในตาของเย่เย่ก็เบิกโพลงด้วยความตกตะลึง แม้ว่าเขาจะเคยได้ยินเรื่องของทันสวรรค์มาบ้าง แต่เขาก็ไม่รู้เลยว่านอกจากที่พวกเขาจะสังหารเหล่าวิญญาณกลับชาติมาเกิดแล้ว ยังเป็นเชื้อเพลิงของไฟสงครามที่เกิดขึ้นทั่วโลกอีกด้วย เขาเริ่มตระหนักแล้วว่าโลกใบนี้กว้างใหญ่กว่าเมืองหลิงเฉิงที่เขาอยู่มากนักแม้แต่แผ่นดินชางหลางเองก็เป็นเพียงทรายเม็ดเล็กๆในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่เพียงเท่านั้น หากอิทธิพลของทันสวรรค์เป็นจริงอย่างที่เหยียนลี่หยางกล่าวมาละก็ชีวิตของผู้คนนับไม่ถ้วนต้องมาสังเวยให้แก่พวกเขาไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียว ชายวัยกลางคนสังเกตเห็นใบหน้าที่ครุ่นคิดของเย่เย่ เขาก็เงียบลงสักพักหนึ่งก่อนพูดเสริมขึ้นอีกครั้ง กว่า100,000 ปีที่ทันสวรรค์ครอบงำโลกใบนี้อยู่ในเงามืด กว่า100,000 ปีที่เมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วร้ายนี้หยั่งรากลึกลงไปในจิตใจของผู้คน และปกครองพวกเขาด้วยความหวาดกลัว ถึงเวลาแล้วหรือยังที่พวกเราต้องร่วมใจกันกำจัดมะเร็งร้ายนี้ให้หมดสิ้น ช้าก่อนท่านเหยียนแม้ว่าจะโชคดีที่บรรลุขั้นเทพอสูรได้ในเวลาอันสั้น แต่ตัวข้าเองคงไม่ได้ต่างอะไรไปจากลูกไก่ในกำมือของพวกเขา แม้ว่าข้าจะเห็นด้วยกับความเห็นของท่าน แต่ข้าเพียงต้องการใช้ชีวิตอย่างสงบในเมืองหลิงเฉิง ขอให้ท่านโปรดเข้าใจ เย่เย่ตอบปฏิเสธด้วยสีหน้ากังวล และรอยยิ้มเจื่อนๆเหงื่อเม็ดใหญ่ไหลย้อยลงมาจากหน้าผากของเขา เขาไม่ต้องการแกว่งเท้าหาเสี้ยนไปมากกว่านี้อีกต่อไปแล้ว ตั้งแต่ที่เขาตระหนักขึ้นได้ว่าตนเองคือวิญญาณกลับชาติมาเกิด เขาก็พยายามหลีกเลี่ยงอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับทันสวรรค์มาโดยตลอด ท่านเย่เป็นคนฉลาดหลักแหลมแม้ว่าท่านจะพยายามหลีกหนีมันสักแค่ไหน ไม่ช้าก็เร็วเมืองหลิงเฉิงเองก็ต้องตกอยู่ในสภาวะสงครามอย่างแน่นอน การโจมตีของตระกูลมู่หลงคือข้อพิสูจน์ ในเมื่อท่านยืนกรานเช่นนั้นก็ช่วยไม่ได้ ข้าขอแนะนำให้ท่านเตรียมการไว้ให้ดีก็แล้วกัน ชายวัยกลางคนไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม แต่เขาก็ให้คำชี้แนะแก่เย่เย่อย่างตรงไปตรงมา ขอบคุณสำหรับคำชี้แนะท่านเหยียนวางใจเถอะอย่างน้อยข้ามั่นใจว่าข้าและเมืองหลิงเฉิงจะรับมือกับศึกตระกูลมู่หลงได้อย่างแน่นอน น้ำเสียงและคำพูดของเย่เย่เต็มไปด้วยความมั่นใจและหนักแน่นปราศจากความลังเล ต้องขอบคุณหลินหยูฉีที่ทำให้เขารับรู้ถึงตัวตนของทันสวรรค์ตั้งแต่เนิ่นๆไม่เช่นนั้นเขาคงถูกเปิดโปงตัวตนและถูกกลบหายไปจากโลกนี้เช่นเดียวกับวิญญาณกลับชาติมาเกิดตนอื่นๆ เช่นนั้นข้าขอตัวเหยียนลี่หยางเมื่อหมดธุระแล้ว เขาก็เดินออกไปจากหอการค้า หลังจากได้รับคำเตือนจากชายวัยกลางคน เย่เย่ก็ตัดสินใจได้ว่าเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงการติดต่อสื่อสารกับขั้วอำนาจอื่นด้วยตนเอง เพื่อเก็บซ่อนตัวตนจากสายตาของทันสวรรค์ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ขณะนั้นเองมีชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีขาว ดูน่าสงสัยก้าวเท้าเข้ามาในเมืองหลิงเฉิง เขามองซ้ายมองขวาหันไปหันมาราวกับบ้านนอกเข้ากรุง จากที่สายรายงานมาเขาต้องอยู่ที่นี่แน่ๆ ชายน่าสงสัยเดินวนไปวนมารอบๆเมืองหลิงเฉิงอย่างงุนงง แม้จะดูน่าสงสัยแต่ก็ไม่มีใครโดยรอบสังเกตท่าทีของเขาเลยแม้แต่น้อย ไม่เอาน่าทูตสวรรค์รุ่นที่ 394 อย่าทำให้ข้าผิดหวังนักสิ เขายังคงเดินเตร็ดเตร่ไปมาราวกับกำลังควานหาอะไรบางอย่างอยู่ พลางนึกถึงข้อมูลที่เขาได้รับรายงานมา ไม่นานนักเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย น่าประหลาดที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเขาราวกับว่าไม่เคยมีตัวตนมาก่อน เย่เย่ที่ไม่รู้ตัวว่าภัยคุกคามกำลังใกล้เข้ามา เขาก็นั่งขัดสมาธิทำสมาธิกำหนดลมปราณให้เสถียรและฝึกฝนวิทยายุทธอย่างขมักเขม้น แม้ว่าการพัฒนาของเขาจะล่าช้าเมื่อเทียบกับระดับชั้นก่อนๆแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาเสียกำลังใจในการฝึกแต่อย่างใด ทันใดนั้นเองสายที่เขาส่งไปสืบการเคลื่อนไหวของตระกูลมู่หลงก็ส่งข่าวคราวกลับมารายงานแก่เขา ตระกูลมู่หลงจะเข้าโจมตีเมืองหลิงเฉิงในเร็ววัน จริงหรือ หลังจากที่เขาอ่านข้อความในจดหมาย เขาก็ถามผู้นำสารขึ้นอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ไม่ผิดแน่ขอรับสายสืบที่เราส่งไปมีแต่มือดีเชื่อถือได้ทั้งนั้นขอรับชายผู้ส่งสารตอบกลับเย่เย่ด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมและหนักแน่น บทที่ 112 โจมตีสายฟ้าแลบถ่ายทอดคำสั่งลงไปจงเรียกเจ้าสำนักรุ่งอรุณและผู้นำคนอื่นๆที่ปฏิเสธข้อเสนอของข้าให้มาที่หอการค้าโดยด่วน เย่เย่ที่ครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะเรียกรวมพลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เย่เย่นั้นอ่านแผนการของตระกูลมู่หลงออกว่าพวกเขาจะไม่โจมตีหอการค้าอยู่เย่โดยตรงแต่จะจู่โจมไปที่ขั้วอำนาจต่างๆในเมืองหลิงเฉิงเพื่อตัดทอนกำลังเสียก่อนดังนั้นเย่เย่จึงเรียกรวมพลเฉพาะขั้วอำนาจที่ไม่ยินยอมให้ติดตั้งค่ายกลเพื่อแจ้งข่าวให้พวกเขาเสริมการป้องกันให้แน่นหนา เมื่อพวกเขารวมตัวกันจนครบองค์ประชุมเหอเฉินเจ้าสำนักรุ่งอรุณจึงถามเย่เย่ขึ้นด้วยสีหน้ากระวนกระวายที่ท่านว่ามาจริงหรือ แม้ว่าสำนักรุ่งอรุณเองได้ส่งสายสืบเข้าไปสอดแนมตระกูลมู่หลงเช่นเดียวกันแต่เขากลับไม่ได้ข่าวคราวอะไรกลับมาเป็นชิ้นเป็นอันเลยแม้แต่น้อยซึ่งทำให้เหอเฉินนั้นทวีความสงสัยในตัวเย่เย่เพิ่มมากขึ้นไปอีกนอกจากตัวเขาแล้วผู้นำคนอื่นๆต่างจ้องมองเย่เย่ด้วยความไม่ไว้วางใจ ในสถานการณ์เช่นนี้ข้าจะโกหกท่านไปเพื่ออะไรกันล่ะ ถ้าข้าคาดการไม่ผิดละก็พวกเขาจะลงมือภายใน 1-2 วันข้างหน้าสำนักของพวกท่านที่ไร้ซึ่งการคุ้มกันของค่ายกลจะต้องแตกพ่ายอย่างแน่นอนเย่เย่พูดกับเหอเฉินด้วยสีหน้าจริงจังแม้ว่าเขาจะไม่ได้ตำหนิอะไรแต่เย่เย่ก็พูดความจริงให้พวกเขาได้รับรู้อย่างไรก็ตามยิ่งเย่เย่พูดถึงการติดตั้งค่ายกลมากเท่าไหร่พวกเขาก็ต่อต้านมากเท่านั้น ระหว่างที่ประชุมกันอยู่นั้นเองเหอเฉินได้มองไปรอบๆและไม่พบคนของหอการค้าตันเซียงอสำนักเพลิงสวรรค์หรือตระกูลอื่นๆที่รับข้อเสนอของเย่เย่เลยสักคนเดียวเขาจึงเริ่มระมัดระวังตัวและไม่เปิดโอกาสใดๆให้กับเย่เย่เลยแม้แต่น้อย ขออนุญาตถามท่านเย่ตามตรงทำไมเฉินอี้ตันและจางเสี่ยวยู่ไม่เข้าร่วมประชุมกันล่ะ เหอเฉินได้จุดชนวนความเคลือบแคลงใจของผู้คนในห้องประชุมเมื่อเขาสังเกตเห็นว่ามีเพียงขั้วอำนาจที่ปฏิเสธข้อเสนอเท่านั้นที่ถูกเรียกรวมพลในวันนี้พวกเขาต่างเริ่มโหวกเหวกโวยวายเมื่อสงสัยว่าเย่เย่อาจมีเจตนาเป็นอื่น ได้โปรดอยู่ในความสงบข้านับถือในจินตนาการอันสูงส่งของพวกท่านแต่ด้วยพลังของข้าในตอนนี้ข้าจำเป็นต้องเล่นลูกไม้อะไรกับพวกท่านด้วยงั้นหรือเย่เย่มองพวกเขาด้วยสายตาเหยียดหยามก่อนพูดประชดประชันขึ้นหากไม่ได้อยู่ในสถานการณ์คับขันละก็เย่เย่คงต่อยพวกเขาเรียงตัวแบบหนังอินเดียไปแล้วทันใดนั้นเอง ท่านเย่แย่แล้วตระกูลมู่หลงเริ่มโจมตีแล้วขั้วอำนาจทั้งหลายต่างได้รับความเสียหายอย่างหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักรุ่งอรุณสำนักจิ้นเถาตระกูลฮวงและตระกูลทรงล่าสุดพวกเขาเหล่านี้ได้ส่งตัวแทนขอความช่วยเหลือมายังท่านขอรับอะไรนะระเร็วแม้แต่ตระกูลทรงของข้างั้นหรือเมื่อได้รับข่าวร้ายผู้นำตระกูลต่างๆในห้องล้วนมีสีหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บแค้น ให้พวกเขาเข้ามาเย่เย่ยังคงสงบนิ่งไม่ตื่นตระหนกแต่อย่างใดเขาอนุญาตให้ตัวแทนของขั้วอำนาจต่างๆดังกล่าวเข้ามาในห้องประชุมเพื่อรับฟังสถานการณ์เบื้องต้น หลิวไหเถามันเกิดอะไรขึ้นกับสำนักรุ่งอรุณของพวกเราเจ้าแน่ใจหรือไม่ว่าเป็นฝีมือของตระกูลมู่ หลงน่ะเหอเฉินลุกขึ้นจับไหล่ของศิษย์ในสำนักของตนก่อนซักไซ้ถามเขาอย่างกระวนกระวายใจเขายังคงไม่เชื่อในตัวเย่เย่และคิดว่านี่ไม่ใช่ฝีมือจากใครอื่น เรียนท่านเจ้าสำนักเป็นตระกูลมู่หลงไม่ผิดแน่ขอรับพวกเขายังบอกอีกด้วยว่าให้ท่านยอมจำนนแต่โดยดีตัวแทนจากตระกูลอื่นๆก็ให้คำตอบเช่นเดียวกับหลิวไหเถาเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าตระกูลมู่หลงนั้นบุกโจมตีพวกเขาแบบสายฟ้าแลบทำให้สำนักพวกเขาที่ปราศจากการปกป้องจากค่ายกลนั้นพ่ายแพ้ลงอย่างง่ายดาย ในบรรดาพวกเขาตระกูลซงและตระกูลฮวงนั้นได้รับความเสียหายมากที่สุด เนื่องจากพวกเขาเป็นยอดนักสู้และปฏิเสธที่จะยอมแพ้ แม้ว่าสำนักรุ่งอรุณและสำนักจิ้นเถาจะสามารถตั้งรับการโจมตีเอาไว้ได้แต่ศิษย์ของพวกเขาต่างล้มตายกันจนกองเป็นภูเขาเลากา ข้าจะกลับไปที่สำนักเดี๋ยวนี้ ข้าจะฆ่าพวกเดนรกนั่น ผู้นำของขั้วอำนาจต่างๆคิดไปในทางเดียวกัน พวกเขาตัดสินใจที่จะกลับไปยังถิ่นฐานของตน แต่ทว่าขณะนั้นเองเฉินอี้ตันและจางเสี่ยวยู่เมื่อยันการโจมตีระลอกแรกของตระกูลมู่หลงไว้ได้สำเร็จพวกเขาก็ปรากฏตัวขึ้นที่หอการค้าเพื่อมารายงานแก่เย่เย่ท่านเย่ด้วยค่ายกลที่ท่านจัดเตรียมไว้ให้ทำให้ศัตรูล่าถอยไปแล้ว นอกจากนี้ยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอีกด้วยเฉินอี้ตันจางเสี่ยวยู่และผู้นำตระกูลคนอื่นๆที่ยอมรับข้อเสนอต่างพากันขอบคุณเย่เย่ด้วยความซาบซึ้งอย่างเป็นเสียงเดียวกัน ขอบคุณท่านเย่ที่ช่วยเหลือพวกเรา พวกเราติดหนี้บุญคุณท่านแล้ว เมื่อเหอเฉินและคนอื่นๆเห็นเฉินอี้ตันและจางเสี่ยวยู่แคล้วคลาดปลอดภัยจากการโจมตี พวกเขาต่างแสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา พวกเขาที่พยายามกีดกันเย่เย่มาโดยตลอดก็เริ่มสำนึกได้ เหอเฉินต่อสู้กับความทะนงตนภายในจิตใจ ก่อนจะกล้ำกลืนฝืนทนพูดขอความช่วยเหลือจากเย่เย่ในที่สุด ท่านเย่ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย ในสถานการณ์เช่นนี้ข้าหวังว่าท่านเย่จะช่วยเหลือพวกเราอย่างสุดกำลังความสามารถ ข้าเหอเฉินผู้นี้จะจดจำบุญคุณของท่านไปตลอดชีวิต ข้าหวังว่าท่านจะไม่ถือสาเอาความ และได้โปรดส่งคนมาช่วยสำนักของเราด้วยเถิด ในเมื่อเหอเฉินและผู้นำตระกูลคนอื่นๆขอความช่วยเหลือจากเขาด้วยใจจริง แม้ว่าเย่เย่จะไม่ถูกโรคกับพวกหน้าไหว้หลังหลอกมากนัก แต่เขาก็มองสถานการณ์โดยรวมเป็นสำคัญ หลังจากคิดอยู่สักพักเขาก็ได้สั่งการลูกน้องของเขา และเฉินอี้ตันให้ไปสมทบกับกองกำลังขอเหอเฉิน และคนอื่นๆส่วนตัวเขาเองก็เตรียมการติดตั้งค่ายกลให้สำนักที่เหลือ จากบทเรียนที่เหอเฉินและบางตระกูลได้รับทำให้ไม่มีผู้ใดกล้าคัดค้าน หรือสงสัยในความสามารถของเย่เย่อีก เมืองหลิงเฉิงที่แบ่งออกเป็นหลายก๊กก็ได้เริ่มหลอมรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันทีละเล็กทีละน้อย เมื่อกำลังสนับสนุนของหอการค้าอยู่เย่มาถึง ตระกูลมู่หลงที่ทราบข่าวล่วงหน้าจึงรีบสั่งถอนกำลังถอยออกมาตั้งหลักในทันที เหลือเพียงสองคนที่ถอยออกมาไม่ทันและถูกกองกำลังของเย่เย่จับตัวเอาไว้ ผู้นำตระกูลต่างๆรวมไปถึงเหอเฉินที่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก พวกเขาโกรธแค้น ตระกูลมู่หลงจนถึงขั้นคว้าดาบออกมาหมายจะสับลูกหลานที่ถูกจับได้ให้เป็นชิ้นๆโชคยังดีที่เย่เย่ขวางพวกเขาไว้ได้ทัน บทที่ 113 การประชุมลับ ช้าก่อน ฆ่าพวกเขาไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาปล่อยให้ข้าจัดการเอง เย่เย่ห้ามเหอเฉินและคนอื่นๆไม่ให้ฆ่าเฉลยศึกเอาไว้ได้ทัน ก่อนที่จะให้ซูฉีจียอมัดข้อมือข้อเท้าของนักโทษและพาพวกเขากลับไปยังหอการค้าอยู่เย่เพื่อทำการสอบสวน เจ้าพวกนี้มันเป็นแค่ทหารเลวต่อให้ไต่สวนยังไงพวกมันคงไม่ยอมปริปากเป็นแน่ เหอเฉินและคนอื่นๆไม่เห็นด้วยกับวิธีการของเย่เย่และต้องการให้นักโทษเหล่านี้ชดใช้ในสิ่งที่พวกเขาได้ทำเอาไว้ พวกท่านวางใจเถิดต่อให้ร่างกายของพวกเขาทำด้วยเหล็กกล้า ข้าก็มีวิธีใช้งานพวกเขาอยู่ดี เย่เย่แสยะยิ้มออกมาราวกับมีแผนชั่วอยู่ในใจ เขาเดินทางกลับไปยังหอการค้าพร้อมกับซูฉีจียอและเหล่าตัวประกัน หากเป็นคนทั่วไปคงยากที่จะทำให้นักรบเดนตายเหล่านี้คายความลับออกมา แต่ไม่ใช่กับเย่เย่ครั้งหนึ่งเขาเคยไล่ดูไอเทมเกือบทั้งหมดในระบบ และเขาก็พบยันชิ้นหนึ่งที่เรียกว่า ยันสัตวาจา โดยยันชิ้นนี้มีคุณสมบัติคือเมื่อแปะมันลงบนหน้าผากของผู้ใดแล้วผู้นั้นจะเชื่อฟังคำสั่ง นอกจากเย่เย่จะวางแผนรีดข้อมูลจากพวกเขาแล้ว เขายังจะส่งนักโทษเหล่านี้กลับไปยังตระกูลของพวกเขาในฐานะสายลับสองหน้าอีกด้วย ดังนั้นเย่เย่จึงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ไว้ชีวิตพวกเขา ข้อเสียเพียงหนึ่งเดียวของยันชนิดนี้คือผู้แปะยันไม่สามารถถ่ายทอดพลังของตนให้ผู้ที่ถูกควบคุมได้ เขาจึงล้มเลิกความคิดที่จะใช้นักโทษทั้งสองเพื่อลอบสังหารมู่หลงตู่เฟิง สิ่งเดียวที่เขาจะหวังพึ่งได้คือพลังของตนเท่านั้น จากการโจมตีอย่างฉับพลันของตระกูลมู่หลงทำให้เย่เย่เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นอีกระดับ เขาตระหนักขึ้นได้ว่าหากสายสืบส่งข่าวกลับมาช้าอีกสักนิดละก็ หลิงเฉิงคงไม่ต่างอะไรกับหมูในอวยของพวกเขาเป็นแน่แท้ บางทีอาจจะมีสายสืบของพวกมันหลงเหลือในหอการค้าอยู่ก็เป็นได้ เห็นทีข้าต้องเพิ่มระดับการป้องกันขึ้นอีก เย่เย่ครุ่นคิดในใจเมื่อเขาตัดสินใจได้เขาจึงสั่งให้เสวี่ยออยู่และลูกจ้างคนอื่นๆตรวจสอบหาความผิดปกติ และเขายังติดตั้งค่ายกลเพื่อสังเกตการทุกซอกทุกมุมของหอการค้าอีกด้วย ทางด้านตระกูลมู่หลงเองก็ไม่ได้นิ่งเฉย หลังจากที่พวกเขาเปิดฉากการโจมตีขั้วอำนาจของหลิงเฉิง ไม่นานข่าวคราวของพวกเขาก็มาถึงหูของตู่เฟิง รายงานท่านตู่เฟิงเป็นอย่างที่ท่านคาดเอาไว้ไม่มีผิดเลยขอรับ พวกตระกูลที่ไม่ติดตั้งค่ายกลถูกพวกเราตีแตกได้อย่างง่ายดายขอรับ เบื้องหน้าของมู่หลงตู่เฟิงปรากฏให้เห็นชายวัยกลางคนที่เข้ามารายงานผลลัพธ์จากการทำศึกในครั้งแรก ชายผู้นี้มีชื่อว่ามู่หลงจิ้นหัวเขาเป็นแม่ทัพที่นำทัพโจมตีหลิงเฉิงในครั้งนี้และเป็นอีกหนึ่งคนที่ตระกูลมู่หลงให้ความไว้วางใจ อย่างไรก็ตามเมื่อตู่เฟิงได้ยินที่จิ้นหัวรายงานเขาก็ไม่ได้แสดงสีหน้าพึงพอใจแต่อย่างใด นอกจากนี้เขายังพูดเตือนสติชายผู้รายงานอีกว่า เจ้าอย่าเพิ่งได้ใจไปเป้าหมายของพวกเราคือทั้งเมืองหลิงเฉิงมิใช่เพียงตระกูลเล็กๆบางตระกูลอย่างที่เจ้าว่ามา ได้โปรดยกโทษให้กับความโง่เขลาของข้าน้อยด้วย จิ้นหัวนั้นคิดว่าตู่เฟิงจะพึงพอใจกับความสำเร็จของเขา แต่ทว่านอกจากที่เจ้าตระกูลจะไม่ชื่นชมในตัวเขาแล้ว ยังตำหนิติเตียนเขาอีกด้วยจิ้นหัวจึงได้แต่คุกเข่าและก้มหน้าลงด้วยความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ลุกขึ้น ข้าไม่ได้ตำหนิเจ้าสักหน่อยเดิมทีการโจมตีครั้งนี้ก็เป็นแค่การหยั่งเชิงเท่านั้น สงครามของจริงนั่นมันหลังจากนี้ต่างหาก แต่จากแหล่งข่าวข้าได้ยินมาว่าคนของเราถูกเจ้าเย่มันจับไป เจ้ามีความเห็นว่าอย่างไรบ้าง ได้โปรดวางใจพวกทหารเดนตายข้าฝึกมาเป็นอย่างดี ต่อให้พวกเขาถูกสับเป็นชิ้นๆพวกเขาก็ไม่มีวันทรยศท่านอย่างแน่นอน จิ้นหัวโล่งอกเมื่อเจ้าตระกูลไม่ถือโทษเขา และลุกขึ้นพูดด้วยความมั่นใจ มู่หลงตู่เฟิงพยักหน้าตอบรับจิ้นหัว แต่เขาก็นึกถึงกรณีของมู่หลงเจิ้งที่นำสารข่มขู่ของเขาไปยังหอการค้าอยู่เย่เสียไม่ได้ เขาคาดไม่ถึงว่าจะไม่ได้เห็นหน้าลูกชายของเขาอีกเป็นครั้งที่สอง หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ความแค้นของพวกเขาที่มีต่อหอการค้าอยู่เย่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ทั้งตระกูลมีเพียงตัวเขาที่ยังคงตั้งสติได้และวางแผนในการโจมตีหลิงเฉิงอย่างรอบคอบ มู่หลงตู่เฟิงผู้นี้เป็นถึงหนึ่งในสามยักษาแห่งภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ด้วยประสบการณ์อันโชกโชนทำให้เขารับมือกับสถานการณ์อันเลวร้ายได้ดีกว่าคนอื่นๆ เขายังคงใจเย็นและดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไป สายสืบของพวกเราได้แจ้งความคืบหน้าอะไรมาบ้างหรือไม่ ชายทรงอำนาจเปลี่ยนเรื่องเพื่อไม่ให้คิดถึงอดีตอันเลวร้าย และสอบถามความคืบหน้าจากจิ้นหัว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดสายของเราได้ติดต่อทำข้อตกลงกับคนของหอการค้าแล้ว เขายืดอกตอบตู่เฟิงด้วยสีหน้าที่ภูมิใจ ตู่เฟิงที่มีสีหน้าเคร่งเครียดก็เริ่มเผยให้เห็นรอยยิ้มของความพึงพอใจ ถ้าจริงอย่างที่เจ้าว่ามาละก็ข้าจะตกรางวัลให้กับเจ้าอย่างงาม แต่เจ้าต้องระวังอย่าให้ข่าวรั่วไหลล่ะ ข้าเข้าใจดีขอรับ พวกเขาทั้งสองดำเนินการอย่างรอบคอบ แม้แต่การสนทนาเล็กๆก็ยังต้องเก็บเป็นความลับ และน้อยคนนักที่จะล่วงรู้แผนการที่แท้จริงของพวกเขา ในอีกด้านหนึ่งเหล่าขั้วอำนาจแห่งหลิงเฉิงกำลังปรึกษาหารือกันอยู่อย่างเคร่งเครียด การโจมตีระลอกแรกไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาเสียหายอย่างหนัก แต่ยังฝากรอยแผลไว้ในจิตใจของพวกเขาด้วยเช่นกัน แม้แต่หอการค้าตันเซียงอหรือสำนักเพลิงสวรรค์ก็พลอยได้รับผลกระทบเหล่านี้ไปด้วย ท่านเหอข้าขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสียของสำนักรุ่งอรุณและข้าหวังว่าพวกท่านจะฟื้นตัวกลับมาได้โดยเร็ว หลังจากที่พวกเขาได้เห็นโศกนาฏกรรมที่สำนักรุ่งอรุณต้องพบเจอ เฉินอี้ตันก็แสดงความเห็นอกเห็นใจแก่เหอเฉิน แต่ในใจลึกๆของเขากลับรู้สึกดีใจที่เขาตัดสินใจได้ถูกต้อง แต่เมื่อเขามองไปรอบๆและตระหนักถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น เขาก็กลืนน้ำลายลงไปเอื้อกใหญ่ และสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของศัตรู ไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งหอการค้าตันเซียงอของเขาอาจพบจุดจบเฉกเช่นเดียวกันก็เป็นได้ พวกเราประมาทตระกูลมู่หลงเกินไป เพียงแค่การหยั่งเชิงก็ทำให้หลิงเฉิงเสียหายไปกว่าครึ่ง แม้ว่าพวกเขาจะได้รับการปกป้องจากค่ายกลของเย่เย่ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาหายวิตกกังวลเลยแม้แต่น้อย ถ้าพวกท่านทั้งสองตั้งใจมาเยาะเย้ยข้าแล้วก็เชิญกลับไปเถอะ เหอเฉินเริ่มไม่พอใจเมื่อเห็น เฉินอี้ตันและจางเสี่ยวยู่ป้วนเปี้ยนอยู่ในบริเวณสำนักที่พังทลายของเขา มิได้มิได้พวกข้าแค่ต้องการความเห็นจากท่านเหอ ท่านเหอคิดว่าหลิงเฉิงของพวกเราจะต้านตระกูลมู่หลงไว้ได้อีกนานแค่ไหน ข้าพูดตามตรงเลยนะส่วนตัวข้าคิดว่าเราควรยอมจำนนต่อตระกูลมู่หลงให้เร็วที่สุดก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ จางเสี่ยวยู่ที่นิ่งเงียบอยู่พักใหญ่ก็ได้พูดแสดงเจตนารมณ์ของเขาออกมา บทที่ 114 ข่าวจากเฟิงเจิ้น หลังจากที่ฟังความเห็นของจากเสี่ยวยู่ เหอเฉินที่คัดค้านเย่เย่มาโดยตลอดกลับไม่เห็นด้วยกับเขา ก่อนที่จะตอบกลับเจ้าสำนักเพลิงสวรรค์ไปอย่างใจเย็น ข้าเข้าใจเจตนาของท่านดีหากเป็นเมื่อ 2-3 วันก่อนข้าคงจะเห็นด้วยกับข้อเสนอของท่านไปแล้ว แต่หลังจากที่ข้าทราบข่าววงในจากหอการค้าอยู่เย่ทำให้ข้าตระหนักได้ว่าหลิงเฉิงของพวกเรายังพอมีโอกาสพลิกสถานการณ์อยู่บ้างเฉินอี้ตันและจางเสี่ยวยู่ต่างขมวดคิ้วด้วยความงุนงง ทั้งสองไม่เข้าใจในสิ่งที่เหอเฉินพูดถึงเลยแม้แต่น้อย และถามเหอเฉินอย่างไม่อ้อมค้อม ข่าววงในที่ท่านหมายถึงคือ เหอเฉินประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อพบว่าเขาทั้งสองที่ใกล้ชิดกับเย่เย่กลับไม่รู้อะไรบ้างเลย ก่อนที่ชี้แจงแถลงไขให้พวกเขาได้รับรู้ นี่พวกท่านไม่สังเกตบ้างเลยหรือ ภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนพวกจอมยุทธในหอการค้าอยู่เย่ดูมีพัฒนาการที่เพิ่มขึ้นอย่างผิดหูผิดตา ราวกับเป็นคนละคนเลยทั้งสองเมื่อได้ยินเหอเฉินพูดดังนั้น พวกเขาก็นึกถึงตอนที่เย่เย่ส่งกำลังพอละมาช่วยเหลือพวกเขาต้านศึกมู่หลง แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ใกล้ชิดกับผู้คนเหล่านั้นโดยตรงแต่ก็สัมผัสได้ถึงพลังมหาศาลที่พวกเขาไม่เคยสัมผัสได้จากจอมยุทธเหล่านี้มาก่อน เพียงแค่ลมหายใจที่แผ่วเบาของพวกเขาก็รู้สึกถึงพลังแห่งโลกและสวรรค์ที่อัดแน่นอยู่ภายใน ท่านเหอท่านทราบเรื่องนี้ได้อย่างไร เฉินอี้ตันและจางเสี่ยวยู่มองหน้ากันอย่างสับสน แม้ว่าพวกเขาจะนึกขึ้นได้แต่ก็ไม่อาจทราบรายละเอียดแน่ชัดเหอเฉินจึงอธิบายขยายความ สายสืบของข้ารายงานมาว่าในช่วงเวลาปิดทำการของหอการค้าพวกลูกจ้างภายในหอจะหายตัวไประยะหนึ่ง และในวันถัดมาระดับวรยุทธ์ของพวกเขาก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่แน่ว่าพวกเขาอาจมีอะไรปิดบังพวกเราอยู่ก็เป็นได้ อะไรกัน จางเสี่ยวยู่และเฉินอี้ตันต่างแสดงสีหน้าตกตะลึง ถึงแม้ว่าพวกเขาทั้งสามนั้นไม่รู้เกี่ยวกับค่ายกลลมปราณไหลเวียน แต่จากเบาะแสต่างๆของเหอเฉินก็ยิ่งทำให้พวกเขาตื่นตระหนก ทั้งสามไม่อยากคิดเลยว่าหากพวกเขาไม่ยอมจำนนต่อเย่เย่พวกเขาจะพบกับจุดจบเช่นไร ความสามารถของหอการค้าอยู่เย่นั้นเหนือกว่าจินตนาการของพวกเขาอยู่มาก เหอเฉินจึงปฏิเสธข้อเสนอของจางเสี่ยวยู่และหากเลือกได้เขาเลือกที่จะยอมจำนนต่อเย่เย่มากกว่าตระกูลมู่หลง เดิมทีเฉินอี้ตันและจางเสี่ยวยู่เดินทางมาที่สำนักรุ่งอรุณของเหอเฉินอย่างลับๆเพื่อหาทางออกและตัดช่องน้อยแต่พอตัวสำหรับพวกเขาทั้งสามแต่เมื่อได้ทราบข่าววงในจากเหอเฉินพวกเขาจึงเริ่มพิจารณาให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ในขณะเดียวกันเย่เย่ก็ได้ข้อมูลที่สำคัญจากปากของนักโทษด้วยความช่วยเหลือจากยันสัตวาจาที่แลกมาจากระบบทันใดนั้นเอง เรียนท่านประธานเฉินเจียนโปมาขอเข้ารายงานข่าวจากเฟิงเจิ้งแก่ท่านขอรับ ให้เขาเข้ามา เมื่อเย่เย่ได้ยินว่าข่าวมาจากบ้านเกิดของเขา ในตาของเขาก็สะท้อนความประหลาดใจออกมาทันที ก่อนจะอนุญาตให้ชายหลังบานประตูเข้ามาอย่างไม่รอช้า ชายร่างใหญ่เดินเข้ามาในห้องพักของเย่เย่โดยมีชายร่างเล็กนำทางเขาเข้ามา เฉินเจียนโปผู้นี้เคยเป็นถึงประธานหอการค้าขนาดใหญ่ หลังจากที่เย่เย่เอาชนะโจไทได้ หอการค้าของเขาก็เป็นเจ้าแรกที่เข้าสวามิภักดิ์ต่อเย่เย่อย่างไม่ลังเล การเข้าร่วมของเฉินเจียนโปนั้นสร้างอิทธิพลต่อผู้คนจำนวนมากทำให้กองกำลังต่างๆเข้าร่วมหอการค้าอยู่เย่อย่างไม่ขาดสาย จากความสำเร็จในครั้งนั้นเย่เย่จึงแต่งตั้งเขาเป็นหัวหน้า ผู้ประสานงานติดต่อประจำหอการค้า แม้ร่างกายเขาจะใหญ่บึกบึนแต่เขากลับฉลาดเป็นกรดต่างจากรูปลักษณ์ภายนอกอย่างสิ้นเชิง เมื่อเขาเดินเข้ามาเขาจึงรีบคุกเข่ารายงานข่าวแก่เย่เย่อย่างลุกลี้ลุกลน ท่านเย่ท่าไม่ดีแล้วขอรับ ท่านเฉินใจเย็นๆค่อยๆพูดช้าๆให้ข้าฟัง เย่เย่ที่เห็นคนฉลาดอย่างเขามีท่าทีลนลาน จึงปลอบประโลมเขาให้ใจเย็นลง ข่าวจากเฟิงเจิ้งขอรับมีบุรุษลึกลับขู่จะโจมตีตระกูลเย่ภายใน3 วันขอรับบัดนี้ตระกูลเย่ได้ส่งคนมาขอความช่วยเหลือจากท่านแล้วขอรับ ได้โปรดชี้แนะด้วย ให้คนสกุลเย่ผู้นั้นเข้ามารายงานแก่ข้า เรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง เย่เย่มีสีหน้าวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด แต่เขาก็ไม่ได้ตื่นตระหนกแต่อย่างใด ชายร่างใหญ่ได้พาคนสกุลเย่เข้ามา และเมื่อเย่เย่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เขาก็ตัดสินใจรีบบึ่งไปยังเมืองเฟิงเจิ้งในทันที ท่านเฉินท่านนำกำลังพลของท่านตามข้ามา เขาออกคำสั่งแก่ชายร่างใหญ่อย่างเด็ดเดี่ยว ค่ะ ขอรับ เฉินเจียนโปที่ไม่ทันได้เตรียมใจ เขาก็มีท่าทีสับสนเล็กน้อยก่อนที่จะตอบรับคำสั่งของเย่เย่ สั่งการลงไประหว่างที่ข้าไม่อยู่ในหลิงเฉิงให้ทุกโคอำนาจเสริมการป้องกันและตั้งรับภายในเมืองรอจนกว่าข้าจะกลับมา เขาสั่งให้เสวี่ยอหยูและซูฉีจียอถ่ายทอดคำสั่งของเขาออกไป ท่านเย่หากพวกมู่หลงรู้ว่าท่านไม่อยู่ ท่านจะทำอย่างไรเจ้าคะ เสวี่ยอหยูถามเย่เย่ในตาคู่สวยของนางมองเย่เย่อย่างเป็นกังวล ถ้าข้าคาดไม่ผิดละก็เรื่องที่เฟิงเจิ้งคงเป็นฝีมือของพวกมัน แต่ถึงอย่างไรข้าก็ต้องไปข้าจะรีบกลับมาข้าสัญญา เย่เย่ที่เห็นเจ้าของดวงตากลมโตมองเขาด้วยความเป็นห่วง เขาจึงให้สัญญากับนางก่อนที่จะลูบหัวนางด้วยความเอ็นดู รับทราบเจ้าค่ะ เสวี่ยอหยูปัดน้ำตาที่ซึมออกมาจากหางตา และเบือนหน้าหนีเย่เย่เพื่อเก็บซ่อนความอ่อนแอของนาง นอกจากที่เสวี่ยอหยูและซูฉีจียอต้องรับหน้าที่ควบคุมดูแลกิจการแทนเซียวหยูที่ฝึกฝนวรยุทธ์อยู่ในค่ายกลลมปราณไหลเวียนแล้ว พวกเขายังต้องรับภาระอันยิ่งใหญ่ต่อจากเย่เย่เป็นการชั่วคราวอีกด้วย เมื่อเย่เย่ควบม้าไปจนลิบตาทั้งสองก็ยืนแข็งทื่อพวกเขารู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาลที่เย่เย่ต้องแบกรับณมุมมืดของเมืองเฟิงเจิ้งอู่เทียนผู้อาวุโสแห่งอารามเจ้าวรยุทธ์จัดประชุมขึ้นอย่างลับๆกับเจ้าสำนักคนอื่นๆโดยมีหลิวเฮาหลานเจ้าสำนักกระบี่จรัสแสงและเฉิงเทียนตงเจ้าสำนักอัคคีร่วมด้วยเพื่อหารือเกี่ยวกับการจัดการตระกูลเย่ ตั้งแต่ที่เย่เย่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามในเมืองหลิงเฉิงทำให้อิทธิพลของตระกูลเย่ของเขาเพิ่มมากขึ้นอำนาจของพวกเขาไม่เพียงทัดเทียมกับสำนักทั้งสามแต่ยังเทียบชั้นได้กับอารามเจ้าวรยุทธ์อีกด้วย สถานการณ์ภายในอารามเจ้าวรยุทธ์ในขณะนี้ไม่ค่อยสู้ดีนัก เนื่องจากประมุขฉินเจิ้งตูได้รับบาดเจ็บจากการพยายามก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองเพื่อบรรลุขั้นเทพอสูรไร้เงา ผู้อาวุโสอู่เทียนจึงสบโอกาสนี้ในการขึ้นปกครองอารามแทนเจ้าสำนักและวางแผนกวาดล้างตระกูลเย่เพื่อเรียกคืนอำนาจของเขา เช่นเดียวกับสำนักกระบี่จรัสแสง และสำนักอัคคีแม้ว่าพวกเขาจะมีข้อพิพาทขัดแย้งกันอยู่บ่อยครั้ง แต่ในสถานการณ์นี้พวกเขากลับร่วมมือกันกำจัดตระกูลเย่ให้พ้นทาง เมื่อความคิดของทั้งสามสำนักไปในทางเดียวกัน พวกเขาจึงนัดประชุมกันในสวนแห่งหนึ่งที่ลับตาผู้คน พวกเขาพูดถึงบุรุษลึกลับผู้หนึ่งที่มอบแสงสว่างให้แก่พวกเขา ข้าส่งคนไปสืบมาแล้วบุรุษลึกลับผู้นี้คือหยางเฟิงเฟิงเป็นศิษย์ของมูหลงผู้เป็นถึงอันดับ 72 ของมังกรสวรรค์และเขามีเป้าหมายเดียวกับพวกเรา ดูเหมือนว่าสวรรค์จะเข้าข้างพวกเราบ้างแล้ว อู่เทียนแสยะยิ้มด้วยความตื่นเต้นอย่างงอดไม่ได้ ราวกับสวรรค์ประทานทางออกให้แก่เขา ศิษย์ของมังกรสวรรค์ไม่เลวเลยนี่ ถ้าเราใช้โอกาสนี้ช่วยเหลือเขาไม่แน่ว่าเราอาจจะได้รับความดีความชอบจากมูหลงก็เป็นได้ หลิวเฮาหลานพูดแสดงเจตจำนงของเขา เขาคิดจะใช้สถานการณ์นี้เป็นบันไดที่จะก้าวขึ้นเป็นใหญ่ในอนาคต